โอ้โหเป๊ะ ตี 2เป๊ะเลยอะ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากบ้านแล้วนะคะเป็นเวลาตี 2พอดี ออกจากเพชรบุรีนะคะเดี๋ยวดูว่าเราจะไปสว่างที่ไหน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ I am going นะคะ ก็พาทุกคนมาอยู่ที่ภูทับเบิก เราก็ออกมาจากเพชรบุรีนะคะ วิ่งรถมาเพชรบูรณ์ก็ประมาณ500 กิโลนะคะ โดยเราพาเจ้าฟอร์ซ่า 350 มาด้วยนะคะ ก็ ระยะทางเนี้ยก็คือไม่ใช่เล่นเลยกว่าจะขึ้นมาถึงภูได้นะคะ ก็คือชันมาก ส่วนใครที่จะมานะคะ ในช่วงนี้เนี่ยก็คือ อากาศแล้วต้องบอกนะคะว่าตอนเนี้ย อากาศคือเย็นมาก เย็นแบบเย็นกำลังเย็นสบายนะคะ ไม่ถึงกับหนาวมาก ใครมานะคะ ก็แนะนำให้เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าที่พักของเรานะคะ จะเจอทะเลหมอกหรือเปล่า เช้าแล้วนะคะทุกคน อัปเดตอากาศก่อนเลยนะคะ อากาศตอนนี้เนี่ยคือเย็นมากนะคะ ประมาณ 19 หรือ 20 องศานะคะ แต่เช้านี้นะคะเราพามาที่อุทยานภูหินร่องกล้านะคะ ก็คนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่นะคะเขาจะมาชมลานหินปุ่มกัน ย้ำนะคะ ใครมาเที่ยวช่วงนี้นะคะ ต้องฉีดวัคซีนแล้วนะคะ อย่างน้อย 2 เข็ม แล้วก็ต้องมีหลักฐานยื่นให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะคะ เดินทางกันต่อเลยค่ะ สถานีต่อไปนะคะ เราจะไปกันที่ดอยเสมอดาว ซึ่งเราเคยไปแล้วเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ครั้งนี้กับครั้งที่แล้วนะคะ จะต่างกันยังไง เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเราเอามอเตอร์ไซค์มากันเองค่ะ เราใช้ถนนหมายเลข 2113 นะคะ เพื่อที่จะให้ผ่านจุดชมวิวภูเก้าง้อมของอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย และแล้วมันก็ผ่านจริงๆค่ะทุกคน แต่ทำไมปิดอ่ะ เขาทำที่กั้นไม่ให้เราเข้าแล้วอ่ะ เขาไม่ให้เราถ่ายรูปด้วย จะกลัวเกิดอันตรายหรือเปล่าคะทุกคน เพราะว่าทางลงเนี่ยมันมีความชันมากเลยนะคะ ดูสิคะ มันโค้งแล้วมันก็หักศอกด้วย เพื่อเป็นการเซฟนะคะทุกคน ตอนนี้มันปิดไม่ให้ถ่ายรูปแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายจ้าเรามาแล้วเลี้ยวซ้าย